สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูหมวยค่ะ
ครูหมูครับ
วันนี้กลุ่มพัฒนาการทางด้านร่างกายจะมานำเสนอชุดฝึกกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มีวัตถุประสงค์และอุปกรณ์ดังนี้ ไปดูกันเลย
ชุดฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ประกอบด้วยอุปกรณ์ทั้งหมด หก ชิ้น ได้แก่ หนึ่ง คานทรงตัว สอง แผ่นโฟมตัวเลข สาม บันไดก้าวกระโดด สี่ ลูกบอล ห้า กรวย หก แท่นข้ามสิ่งกีดขวาง ชุดฝึกที่หนึ่ง คานทรงตัว ผู้เรียนยืนที่จุดเริ่มต้น แยกเท้าออกเล็กน้อย ผู้เรียนก้าวขึ้นบนคานทรงตัวโดยใช้เท้าข้างที่ถนัด และพยายามก้าวเดินทรงตัว ผู้เรียนกางแขนเพื่อการทรงตัวและเดินไปข้างหน้า จนสิ้นสุดและก้าวเท้าลง ชุดที่สอง ชุดแผ่นโฟมตัวเลข มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ผู้เรียนยืนยังจุดเริ่มต้น กางขาออกเล็กน้อย ผู้เรียนกระโดดไปยังแผ่นโฟมตัวเลข เมื่อถึงจุดสุดท้าย ผู้เรียนยืนตรงอีกครั้ง ชุดที่สาม ชุดฝึกบันไดก้าวกระโดด มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ผู้เรียนยืนที่จุดเริ่มต้น กางขาออกเล็กน้อย กระโดดไปข้างหน้าตามบันได ชุดฝึกนี้สามารถปรับรูปแบบให้มีการกระโดดที่หลากหลาย เช่น กระโดดไปทางด้านข้าง ซ้ายหรือขวา และกระโดดขาเดียว สามารถปรับรูปแบบให้มีการฝึกที่หลากหลาย
สองสาม
ชุดฝึกแท่นข้ามสิ่งกีดขวาง มีขั้นตอนดังนี้ ผู้เรียนยืนยังจุดเริ่มต้น ใช้ขาข้างที่ถนัดก้าวไปข้างหน้า ทรงตัวและก้าวไปข้างหน้า ชุดฝึกแท่นข้ามสิ่งกีดขวาง สามารถปรับระดับได้ สี่ ระดับ ขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เรียน หรือจุดประสงค์ที่กำหนด ชุดฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ การเตะ มีขั้นตอนดังนี้ ผู้เรียนยืนยังจุดเริ่มต้น ใช้ขาข้างที่ถนัด เตะฟุตบอลไปทางด้านหน้า ชุดฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ การวิ่ง มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ผู้เรียนถือฟุตบอล และวิ่งไปทางด้านหน้า เพื่อส่งให้แก่ผู้รับ กิจกรรมสามารถปรับรูปแบบให้มีความหลากหลายตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ ชุดฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดใหญ่ การวิ่ง การบูรณาการการวิ่ง ผู้เรียนยืนยังจุดเริ่มต้น และวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางไปทางด้านหน้า